วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้ะ พามาเลาะมาหาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้เห็ดก็จะเริ่มออกแล้ว ก็จะมีเห็ดหลายชนิดเนาะ แล้วแต่ว่าเราจะหาเจอ เดี๋ยวไปย่างหากับวราพรค่ะทุกคน ไปค่ะ วราพรมาเดินป่าคนเดียว มื้อนี้ก็สิบ่เข้าไปลึกค่ะทุกคน เพราะว่าไปตรงไหนก็ได้ ที่มันไม่ไกลจากถนน <laughs> ไปเลาะหาเบิ่งว่า มันจะมีเห็ดอะไรให้เราเก็บค่ะ ไปค่ะ อันนี้เป็นเห็ดไข่มุกนะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดไข่มุกที่บานแล้วค่ะ ก็จะมีลักษณะไง ใต้ท้องก็จะเป็นเส้นๆ แบบนี้ ดอกก็จะออกเหลืองชมพูนิดๆ นี่ดอกหนึ่ง ส่วนนี้ อันนี้เป็นดอกตูม นี่ดอกตูมก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เพื่อนๆ สังเกตให้ดี ตรงนี้มันจะเป็นสีชมพูค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอเค นี่ก็เห็ดไข่มุกค่ะทุกคน นี่ค่ะ กินได้นะ อร่อยด้วย พุ้นดอกนี้ โอ้ ดอกนี้งาม โอ้ ดอกนี้งามค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ดอกนี้งาม มันก็จะมีเกล็ดอย่างเงี้ย เห็นไหม แนะนำให้เก็บดอกแบบนี้แหละ ตุ่มๆ นะ มันจะเอาไปแกงอร่อยเหมือนเห็ดระโงกบ้านเรา เกล็ดขาวๆ สีชมพูแบบนี้นะ เวลาเราดึงขึ้นมาข้างใต้มันก็จะเป็นกลมๆ แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีกลีบเหมือนอะไรเนี่ย อยู่ใต้ท้องมันอะ เห็นไหมทุกคน ให้ทุกคนสังเกตค่ะ สวยมาก โอเค ยิ่งงามค่ะทุกคน ดอกนี้ยิ่งสวยเลย อุ๊ย เนี่ย นี่นี่นี่ดอกนี้ตูมสวย นี่ อันนี้ต้องดูให้ดีนะ เพราะว่าเห็นไหม ไอ้ดอกนี้มันจะมองไม่เห็นสีชมพูมันนะทุกคน เนี่ย เอาไปเก็บไปดู ว้าว สวยมาก ใส่ตะกร้าค่ะ หน้านั้นไม่รู้เห็ดอะไรทุกคน เดี๋ยวไปดูค่ะ มันคือเห็ดอะไร โอ้ อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ที่เขาเรียกไอ้ขาลายนะ แต่แก่แล้วค่ะ โดนกินแล้ว นี่ เราก็ไว้นี่ค่ะ โอเค ไปค่ะ เห็ดก็เริ่มออกแล้วค่ะทุกคน นี่ก็เห็ดไข่มุกค่ะทุกคน โอ้ ดอกนี้แก่แล้วค่ะ ไม่เอา ไป นี่ก็ขาลายค่ะทุกคน สามดอก บางคนก็ชอบแกงแบบแก่ๆแล้วค่ะ บางคนก็ไม่ชอบค่ะ ก็เก็บได้นะทุกคน นี่นะ ที่เขาเรียกขาลายข้าว แล้วก็มีดอกหนึ่งอยู่ด้านข้าง โอ้ หัวหลุด เดี๋ยวพาไปดู ดอกนี้รู้สึกจะงามหน่อยค่ะ พาทุกคนมาศึกษาเห็ดเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ยังสวยใช้ได้อยู่นะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ลายดอกนี้ นี่ค่ะ โอ้ย ต้องเอาขาไปชึบไป ดอกหนึ่งค่ะ เห็นไหม ลงไปเหนียง เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาไปดูดอกนั้นใหญ่ โอ้ นี่ดอกนี้กำลังพอกินค่ะทุกคน ก่อนจะไปเอาดอกใหญ่ แล้วก็มีดด้วยกัน นี่ค่ะ ขาลายนะ อุ้ย ตัดเลย เรียนรู้เห็ดกับวราพรค่ะทุกคน โอเค โอ้ นั่นดอกนึง ดอกนี้ก็ใหญ่ ดอกนี้ใหญ่แล้วไม่ต้องเอาค่ะทุกคน อันนี้ก็บานแล้วก็ไม่ต้องเอาค่ะ นี่ค่ะ โอเค ไปค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเกาลัด หรือเห็ดผึ้งเนยเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคน นี่ดอกนี้งามค่ะทุกคน ถ้าจะให้ดีเก็บเอาดอกตุ่มๆแบบนี้ค่ะ อีกดอกหนึ่ง อันนี้ดอกบานแล้วนะ เรียนรู้สำหรับคนที่ อีกดอกหนึ่งค่ะ เอามาเรียนรู้กับวราพรค่ะ อันนี้ก็ถ้าดอกเล็กๆ ก็จะเป็นแบบนี้ ดอกคล้ำๆ เฒ่าๆ ใต้ท้องก็จะเป็นรังผึ้งเล็กๆ ส่วนแก่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็กินได้ เป็นเห็ดผึ้งเนย หรือเห็ดผึ้ง เขาเรียกเกาลัด จะให้ดีเอาดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะทุกคน เอาไปแกงจะอร่อยค่ะ เดี๋ยวให้ดูว่าเวลาเราตัดแล้วมันจะเป็นยังไง เนี่ย เห็นไหม มันก็จะออกเหลืองๆนิดๆนะทุกคน เอาไปล้างน้ำก็จะดำๆนะ อันนี้กินได้นะ เราก็เอาสปอยมันออกได้ค่ะ สำหรับคนชอบกินค่ะ ไปค่ะ พี่น้องค่ะ วราพรย่างมาสามโคกถอดใจ ของแท้ค่ะทุกคน ว้าย ทุกคนค่ะ อันนี้ของแท้ โอ้ย เอิ้นว่าเป็นบุญกะตา เนี่ย เนี่ย โอ้ย สามโคก ไปค่ะ ใส่กะต่าไปค่ะ เดี๋ยว อย่าเพิ่งใส่กะต่า ตัดขาให้หมู่เบิ่ง มันแข็งอยู่ทุกคน ตาย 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 ดอกแรกของปีค่ะพี่น้อง ย่างสามโคกกว่าจะกลับบ้านแล้ว หมวกส้มดอกงามค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดินต่อ มาเดินป่ามื้อนี้ก็ 3 ชั่วโมง เจอเห็ดผึ้งหวานดอกเดียวค่ะทุกคน คือก็บ่ได้เข้าไปลึกค่ะ คืออยู่แต่เลาะๆ ทางเนาะ ก็มาสำรวจเรื่อยๆ ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวนอนไม่หลับ ก็เลยมา แล้วเพิ่นก็เห็นแต่ตะกร้าฝรั่ง ที่ลาวเก็บได้ เห็ดผึ้งหวานดอกงามๆ ค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เพิ่นได้ค่ะ แต่ว่าลาวมา ตอนช่วงลาวมา ลาวบอกว่า ฉันมาตั้งแต่ 9 โมงเช้า ตั้งแต่เก็บ 8 โมงเช้า ลาวบอกว่า ย่าง 2 ชั่วโมงบ่พ้อเห็ดจักดอก แต่ในตะกร้าลาว จนว่าเหมือนกับลาวย่างอ้อมโคกอะพี่น้อง ลาวค่อยพ้อเห็ดค่ะ ก็เห็ดมันก็ยังไม่ออกดีค่ะ เราต้องรอก่อน ถ้าเห็ดมันออกมันก็หาง่ายนะทุกคน เราไม่ต้องเดินเยอะ ไปค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ก็เป็นเห็ดรวมค่ะทุกคน